ถ้าพูดถึงสายไฟฟ้าที่ใช้งานภายในอาคารและนิยมใช้งานกันมากที่สุด แน่นอนครับว่าผมกำลังพูดถึงสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด IEC ศูนย์หนึ่ง ชื่อเดิมของสายก็คือสาย THW และในวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับสาย IEC ศูนย์หนึ่ง และข้อกำหนดการใช้งานสายตามมาตรฐาน วสท สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับล่าสุดกันครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทสายไฟฟ้าบางกอก cable จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ครับ สาย หกศูนย์สองสองเจ็ด IEC ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นสายไฟฟ้าแกนเดียว ที่มีตัวนำเป็นทองแดงและมีฉนวนเป็น พี วี ซี ครับ โดยตัวนำจะมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือแบบเส้นเดี่ยวกับแบบตีเกลียวครับ ที่ฉนวนของสายไฟฟ้านะครับ จะทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส และทนพิกัดแรงดันไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ ดังนั้นจึงสามารถนำไปใช้งานกับระบบไฟฟ้า หนึ่ง เฟส สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้ และใช้งานกับระบบไฟฟ้า สาม เฟส สี่ร้อย โวลต์ได้ครับ ที่ฉนวนของสายนะครับ ผู้ผลิตจะระบุมาตรฐานมอกสิบเอ็ด เล่ม สาม ขีดสองห้าห้าสาม ครับ โดยมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร สูงสุดถึงขนาด สี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะระบุข้อกำหนดในการใช้งานสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด IEC ศูนย์หนึ่ง หากใช้งานเป็นสายวงจร สามารถใช้งานได้ทั่วไป สามารถใช้งานโดยเดินสายในช่องเดินสาย และต้องป้องกันน้ำเข้าช่องเดินสายครับ โดยเราสามารถอ้างอิงรูปแบบการติดตั้งได้ดังนี้นะครับ รูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่หนึ่ง ร้อยสายในท่อที่อยู่ในฉนวนกันความร้อนได้ รูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่สอง ร้อยสายในท่อที่อยู่ในผนังคอนกรีต หรือท่อเกาะผนังอาคารได้ครับ เราสามารถใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง นะครับ วางสายในราง Wire ได้ โดยพื้นที่ในการวางสายในรางนั้นไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดภายในราง Wire ครับ การดูพิกัดกระแสสาย IEC ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราจะดูจากตารางในหนังสือมาตรฐานครับ โดยการติดตั้งในกลุ่มที่หนึ่ง และกลุ่มที่สอง นะครับ เราจะดูจากตารางที่ ห้าขีดยี่สิบ ครับ กรณีติดตั้งในกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ดูในลักษณะตัวนำแกนเดียว จำนวนตัวนำกระแสสองเส้นสำหรับวงจรไฟฟ้าหนึ่งเฟส และตัวนำกระแสสามเส้นสำหรับวงจรไฟฟ้าสามเฟสครับ กรณีติดตั้งในกลุ่มที่สองนะครับ จะดูลักษณะตัวนำแกนเดียว จำนวนตัวนำกระแสสองเส้นสำหรับวงจรไฟฟ้าหนึ่งเฟส และตัวนำกระแสสามเส้นสำหรับวงจรไฟฟ้าสามเฟสครับ กรณีที่วางสายในรางไวเวนะครับ ก็จะดูในช่องตัวนำกระแสสามเส้นเช่นกันครับ รูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่สี่นะครับ เดินสายลอยในอากาศบนฉนวนลูกถ้วย แนะนำขนาดสายนะครับไม่เล็กกว่า หก ตารางมิลลิเมตร เพื่อความแข็งแรงในการติดตั้งครับ รูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่สี่นะครับ จะดูจากตารางที่ ห้าขีดยี่สิบสอง ครับ โดยช่องฝั่งด้านซ้ายนะครับสำหรับติดตั้งสายในแนวดิ่ง และช่องฝั่งขวานะครับสำหรับติดตั้งสายแบบแนวระนาบครับ กรณีที่ใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง เป็นสายดินนะครับ มาตรฐานก็จะมีข้อยกเว้นให้สามารถใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง วางสายบนราง cable ได้ครับ และในกรณีใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง เป็นสายต่อหลักดินนะครับ มาตรฐานก็จะยอมให้ใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง ฝังดินได้ครับ กรณีใช้งานสาย IEC ศูนย์หนึ่ง เป็นสายต่อหลักดินนะครับ จะดูจากตารางที่ สี่ขีดหนึ่ง และตารางที่ สี่ขีดสอง นะครับ สำหรับใช้งานเป็นสายดินของบริภัณฑ์ครับ สาย IEC ศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า จนถึงเบอร์ สิบ นะครับ ก็จะมีสีของสายไฟให้เลือกใช้งาน โดยมาตรฐานก็จะกำหนดให้วงจรไฟฟ้า หนึ่ง เฟส สายไฟฉนวนสีฟ้านั้นเป็นสายนิวทรัล สายไฟฉนวนสีน้ำตาลนั้นเป็นสายเฟส สายไฟฉนวนสีเขียวแถบเหลืองหรือสีเขียวใช้งานเป็นสายดินครับ สำหรับระบบไฟฟ้า สาม เฟส มาตรฐานก็จะกำหนดให้สายไฟฉนวนสีฟ้านั้นเป็นสายนิวทรัล สายไฟฉนวนสีน้ำตาลเป็นสายเฟสที่หนึ่ง สายไฟฉนวนสีดำเป็นสายเฟสที่สอง สายไฟฉนวนสีเทาเป็นสายเฟสที่สาม สายไฟฉนวนสีเขียวแถบเหลืองหรือสีเขียวใช้งานเป็นสายดินครับ สำหรับสาย IEC ศูนย์หนึ่ง ที่มีขนาดตัวนำใหญ่กว่า สิบหก ตารางมิลลิเมตรขึ้นไป ฉนวนของสายจะเป็นสีดำนะครับ ดังนั้นมาตรฐานจึงกำหนดให้ทำแถบสี หรือระบุตัวอักษรให้ชัดเจนทุกจุดต่อสาย และทุกปลายสายครับ โดยวงจรไฟฟ้า หนึ่ง เฟสนะครับ ระบุแถบสีฟ้าหรือตัวอักษร N สำหรับสายนิวทรัล ระบุแถบสีน้ำตาลหรือตัวอักษร L สำหรับสายเฟส ระบุแถบสีเขียวแถบเหลือง หรือสีเขียว หรือระบุตัวอักษร พี อี หรือตัวอักษร G หรือตัวอักษร E สำหรับสายดินครับ วงจรไฟฟ้า สาม เฟสนะครับ ระบุแถบสีฟ้าหรือตัวอักษร N สำหรับสาย neutral ระบุแถบสีน้ำตาลหรือตัวอักษร แอล หนึ่ง สำหรับสายเฟสที่ หนึ่ง ระบุแถบสีดำหรือตัวอักษร แอล สอง สำหรับสายเฟสที่ สอง ระบุแถบสีเทาหรือตัวอักษร แอล สาม สำหรับสายเฟสที่ สาม ระบุแถบสีเขียวแถบเหลืองหรือสีเขียว หรือระบุตัวอักษร พี อี หรือตัวอักษร G หรือตัวอักษร E สำหรับสายดินครับ โดยเจตนารมณ์ของมาตรฐานกรณีที่ตู้ไฟฟ้ารับไฟ สาม เฟส แล้วต่อแยกเป็นวงจรย่อย หนึ่ง เฟสออกไปใช้งาน สายเฟสนั้นนะครับ เราจะใช้สายสีน้ำตาลครับ แต่ถ้าต่อแยกวงจรย่อย สาม เฟสออกไปใช้งาน ก็จะใช้สายสีน้ำตาล สีดำ และสีเทาดังรูปตัวอย่างนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทสายไฟฟ้าบางกอก cable จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ครับ